สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า กินไส้กรอกจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ฝนเลิกงานมา เลิกงานแต่ใส่ชุดนอนนะจ๊ะ มันฝนถอดชุดทำงานออกแล้วก็สวมอันนี้ เพราะว่ามันยังบ่ได้ซักแต่มันสามารถเปื้อนเหงื่อได้ <laughs> ฝนได้ไส้กรอก ไส้กรอกฝนมีสองอย่าง มีทั้งไส้กรอกย่างแล้วก็ไส้กรอกทอด ซื้อมาอย่างละหน่อยจ้ะ เพราะอยากกินสองอย่าง แล้วก็ยำไข่ ยำไข่ดาว ฝนอยาก บ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยากจ้ะ ก็เลยแบบ เอาเลย จักสิกินเบิดบ่เบิด แต่ว่าหังอยากแฮง อากาศร้อน ฝนปิดพัดลมจ้ะ เสียงมันดัง ฝนขอทนร้อนแป๊บหนึ่งนะ พอได้คุยนำ พากินข้าวเป็นหมู่ฝนแหน่ ฝนมี แต่ฝนบ่มีน้ำจิ้มเนาะ อยู่กรุงเทพฯเพิ่นบ่ค่อยมีน้ำจิ้มให้จ้ะ ร้านไหนก็ไม่ค่อยมีอะ หาบ่เจอ กินไส้กรอกแซ่บๆ ควรวางไว้ได้ดี ขออนุญาตซ่อนไว้แถวนี้ มาเด้อจ้า แบบเปรี้ยว แซ่บ ผมไม่ได้กินไส้กรอกโดน ส่วนมากจะกินอาหารแบบด่วนๆจ้ะ บ่ได้มานั่งกินจั่งซี้นะ <laughs> งัดบักพริกกับเผ็ด แบบทอด แบบทอดกับเปรี้ยวแล้วกันจ้ะ มีแต่เนื้อ ไส้กรอกหมูทอด อันนี้กินกับข้าว เข้ากันคักแล้วเนี่ย มันเป็นเนื้อล้วนๆ อาจจะจ้า กินเป็นหมู่ฝนนะ พริกอ่อน ขิงสดแต่ว่ามันขิงดอง ขิงสด เห็นฝนกินบักพริกกัดเอากัดเอา เผ็ดอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันหั้งบ่ได้เผ็ดแรง เพราะว่ามันเป็นบักพริกอ่อนจ้ะฝนพริกแก่ๆฝนบ่ค่อยกินพริกแก่ๆแบบอันที่เขียวเข้มๆดอก บางพันธุ์เนาะ <laughs> ม่วนผัก กินไส้กรอกมันแซ่บน้ำพริกน้ำผักอะจ้ะ แซ่บทั้งสองอย่าง อันนี้ทั้งแซ่บนะ อ่อนคัก สดยำไข่มันก่อนนะ แต่มื้อนี้ฝนว่าของฝนเบิดอยู่เพราะมีแต่ผักอะจ้ะ ยำไข่กับบ่หลาย ที่เห็นหลายๆเนี่ยคือมีแต่ผักผักข้างล่าง ฝนซอยผักใส่ ที่หนักๆเนี่ยก็คือหยัง ไส้กรอก ยำไข่ ไม่เท่าไหร่ เหงื่อย้อย แต่มันคักทั้งกินทั้งเหงื่อ มื้อนี้เลิกงานก็ได้ลงตลาดจ้ะ ก็เลยคิดฮอด ต้องพยายามมาหา ให้บ่อยเท่าที่จะทำได้จ้ะ คิดฮอดนำ แล้วก็รายได้พิเศษพร้อมนะจ๊ะนะ จะแม่นหาเงินคักอยู่ ย่อย กินเสร็จแล้วฝนก็อาบน้ำเลย ฮ้อนจะน่าจ้ะ บักพริก บ่ฮ้อนจั่งใด อากาศก็ฮ้อน บักพริกก็แซ่บพะปะเนี่ย แซ่บบักพริก เรียบร้อย บักพริกฝน ว่ามันกินมัน 20 หน่วย คันบ่ตั๋วเจ้าของ เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ บ่ไหวละ ทั้งกิน ทั้งฮ้อน ทั้งอยากนอน เป็นไปทั่วจ้ะ เลิกงานมา ย่อย หายคอ เดี๋ยวฝนมาหาใหม่จ้ะ มื้อนี้ฝนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ไปแซ่บผู้เดียวกันจ้ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เบิดละ กินผู้เดียวก็สิแบบอ้าปากกว้างท่าใดก็ได้เนาะ ถ้ากินกับหมู่ก็อ้าปากกว้างเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็สิเขินๆ จักหน่อย เดี๋ยวฝนนี้จากแล้วจ้ะ ทั้งกินทั้งง่วง ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนปานนี้ก็ยังง่วงนอนอยู่ ร่างกายต้องการพักผ่อน จักคำก่อนเด้อจ้ะ มันก็แซ่บอยู่เนาะ มันก็ข้าวเหนียวบาย แซ่บ สิไปหรือบ่ไป อะไรจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ แซ่บจ้ะ คิดว่ามีหมู่นั่งกิน มันก็เลยแซ่บแฮง